เอาแหละครับผมในวันนี้ผมก็จะได้เล่นเป็นตัวคาร์ลอสนะฮะ ซึ่งเป็นตัวที่ผมชอบมากๆเลยนะ ใน Resident Evil สาม นั่นเองฮะ แม่มันหล่อได้ใจนะคุณผู้ชมนะอยากหล่อแบบนี้บ้างจังนะฮะอืม เอาละฮะไม่รอช้าก็รีบเล่นกันเลยนะ โอ้โห แม่งซอมบี้มาเต็มเลยนะฮะท่านผู้ชม โอ้โหตอนรับ หู มาแบบนี้แม่งไม่ไว้ใจนะท่านผู้ชมอ่ะ อ่านี่จะเป็นประตูบานนี้นะฮะท่านผู้ชม ถ้าเราจำไม่ผิดนะ โอ้โหแม่ง มึงเป็นยามหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยโดนแดกแล้ว โอ้โหไม่รู้นะเนี่ยว่ามีด้านหลังด้วย รีบไปโอ้โหไม่ไม่ตายด้วยท่านผู้ชมฮะ ยิงไม่ตายเว้ยเฮ้ย มันถึกนะฮะ เอาละครับท่านผู้ชมครับโอ้โหระเบิดติดหน้าผมด้วยนะฮะผมไม่อยากยิงระเบิดเลยนะเดี๋ยวผมตายคู่นะท่านผู้ชม อู้ยังโดนกัดอยู่แม่เจ้าเตะไม่แห้งเลยฮะหัวขาดเลย นะครับท่านผู้ชมฮะห้องนี้เป็นห้องอะไรวะมันล็อกนะฮะอ้าวเฮ้ยกุญแจผีก็ไม่มีนะอ๋อต้องให้จิวเปิดใช่ไหมลูก โอ้ยด็อกเตอร์ยังเป็นผีนะท่านผู้ชมฮะ ดูดิฮะผมถ้าโลกนี้ซอมบี้ขนาดหมอยังช่วยคุณไม่ได้นะฮะคุณต้องช่วยเหลือตัวเองเท่านั้นนะฮะ เอาละครับนี่คือโรงพยาบาลนี่เป็นสิ่งที่ไม่น่าไปเด็ดขาดนะท่านผู้ชมฮะเพราะว่าคนไข้ที่แบบว่าเดินไม่ได้หรือว่าเป็นชักดิ้นชักงออัมพาตนะฮะถ้ามันเป็นซอมบี้ปุ๊บมันจะเดินได้ทันทีฮะเพราะมันไม่ต้องใช้แรงนะ นะฮะมันคือตายไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมโอ้ยตัวนี้จะน่าจะเก่งกว่าแมงมุมเก่งกว่าอีกาอีกนะฮะจะเป็นอ่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ Predator ย่อมย่อมก็ย่อมได้นะมันจะเป็นตัวตุนนะฮะ โหดมากตัวนี้จะเร็วนะเร็วมากเร็วมากยิ่งเร็วเร็วแล้วก็เร็วด้วยนะ มา มันเร็วแล้วก็เร็วด้วยนะท่านผู้ชมอุ้ยอุ้ยมาอีกละ อืม ลิฟต์สมัยนี้ต้องใช้บันทึกเครื่องบันทึกเสียงด้วยเหรอฮะ อุ้ย ใครวะเนี่ย อ๋อไอ้นิโคลายนะ มายิงซอมบี้แต่โดนซอมบี้อ่าจะกัดมันก็เลยอ่าทิ้งระเบิดนะฮะ ดูเละเป็นโจ๊กเลยนะตอนนี้ ให้ตัวตุ่นมาแย่เลย ใช้กุญแจฮะ สติกเกอร์รูมขี่นะครับแล้วก็เอารูปถ่ายไปลง Facebook นะฮะหล่อเลยนะ มึงสองคนดังแน่นอนเนี่ย <laughs> อ้าปากโบขนาดนั้นนะฮะโอ้โห หรือว่าไปลงชาวพันทิปก็ได้นะเราเอาไปวิจารณ์ อืม อือเดี๋ยวก่อนนะฮะนี่วิธีเช็คนะฮะว่าจะมีซอมบี้ไหมเอาไม่มีฮะ อันนี้ก็ยังนอนตายอยู่นะท่านผู้ชม วันดีคืนดีมันก็อ๋อห้าสามหนึ่งนะท่านผู้ชมฮะรหัสมันคือห้าสามหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมเอาละฮะ นอนไปเถอะลูกอย่าลุกมาเลยอุ้ยโดนแดดอุ้ยเชี่ยเอ้ยตกใจหมด ขี้กับไหลถุยเถอะ รีบปวดท้องอยู่นะท่านผู้ชมฮะ เอาละฮะท่านผู้ชมฮะ มันคงไม่มีอะไรให้เราเก็บนะไอ้สองตัวนี้แม่งร้ายกาจนะ เนียนใหญ่เลยอะลูกนะ นะฮะโอเคมันเวอร์เกินนะผมไปอ่ามันเวอร์เกินนะเวอร์เกินมากๆเลยนะครับผมท่านผู้ชมอะคือผมไปดูนะฮะรายการเพอร์ซีอุสนะฮะโอ้โหแม่งไปเรื่อยมากอ่ะฮะวาดรูปอะไรก็งิ่งงองแล้วบอกว่านี่คืออ่าการทำนายนะฮะ โอ้โหหลักฐานก็ไม่มีพูดแต่ปากนะฮะท่านผู้ชมอะ ตอนแรกนึกว่าจะมาก๊อปคุณริวจิตสัมผัสนะฮะมาแนวคล้ายๆกันเลยแต่มันไม่ใช่ฮะ ผมว่าคุณริวจิตสัมผัสน่าจะมีอะไรมีเหตุมีผลมากกว่านะท่านผู้ชม อันนี้ไม่มีเหตุไม่มีผลเลยฮะ อะไรก็ของมันก็ไม่รู้นะฮะท่านผู้ชมฮะ หลายคนบอกว่าไอ้นี้มันมันโชว์ตลกหรือเปล่าวะ นะฮะ ไม่แน่ใจฮะว่ามันจะโชว์อะไรสักอย่างนะ อะไรไม่รู้เอาอะไรติดหัวแล้วบอกว่าอ่า การทำงานของสมองจะไหลดีขึ้นโอ้โหไม่ คิดได้ไงวะ นะฮะเอางี้ด้วยกันนะถ้าคุณจะจะสอบเนี่ยคุณก็ซื้อไว้แล้วก็ติดหัวหน้าผากคุณนะ <laughs> คนอื่นจะมองแปลกๆแต่ว่าไม่เป็นไรฮะเราทำเพื่อความฉลาดแต่มันแต่ถ้าแต่ถ้าใส่ปุ๊บอ่าสอบตกขึ้นมาทุกคนจะหัวเราะนะฮะ คุณจะกลายเป็นตัวตลกตลอดทั้งปีที่คุณเรียนอยู่ <laughs> ในชั้นเรียนนั้นนะฮะท่านผู้ชม เอาละเราก็ได้ตู้เซฟนะฮะ ข้างในนี้จะมีเงินสักกี่บาทเนาะ ดูก่อนนะห้าสามหนึ่งนะห้าสามหนึ่งห้าสามหนึ่ง อ้าวนะห้าสามหนึ่ง อ้าวไม่มีเงินเลยเลยฮะโอ้โห อ๋อลืมไปที่โรงพยาบาลนะไม่ใช่ธนาคารเนี่ย ก็ได้วัคซีนมานะวัคซีนวัคซีนถ้าพูดภาษาดีเจก็วัคซีน <laughs> ถุยเถอะ มันมีพลังนะฮะคำพูดของผมมันมีพลัง <laughs> โอ้ยโหดเกินนะท่านผู้ชม เอาละฮะนี่ก็ลิฟต์นะฮะ ลิปสติกหรือเปล่าครับโอ้โหมุกแบบนี้ยังเล่นนะกล้าเล่นเนาะเออยังกล้าเล่นนะ <laughs> ไม่ใช่ เอาละครับ บี สาม นะอ้าวแล้ว บี หนึ่ง บี สอง อยู่ไหนอะ โอ้โหมาเลยนะโอ้โหมาต้อนรับเราอย่างดีนะท่านผู้ชม โรงพยาบาลนี้ วี ไอ พี นะเอาซอมบี้มาต้อนรับนะฮะท่านผู้ชม อ่าอ่าสงสารสงสารอ่าเล่นหน่อยฮะโอเคฮะ อืมวันนี้อย่ายิงเนี่ยตายคู่ทันทีครับท่านผู้ชมฮะ ตายคู่ทันทีฮะนั่นคือระเบิดนะไม่ใช่ลูกจดหมายนะฮะ ผมเคยยิงแล้วฮะแม่งตัวปิวเลยฮะ ตายเลยอ้าวแล้วท่านผู้ชมฮะเราจะเห็น Predator แล้วฮะ Predator ไอ้เหี้ยนี่ไม่ไม่ธรรมดาเห็นไหมท่านผู้ชมฮะ มันแอบอยู่เว้ยเฮ้ย เอาสิวะ เอาสิวะ เอาไม่ตายด้วย โอ้ตายแล้ว เห็นไหมฮะ ขนาดมันยังตายท่านผู้ชม ที่ง่ายๆคือ Predator นี่โหดนะ โหดมากนะ อึดด้วยนะฮะ อ่า ถ้าไม่โดน ถ้า ถ้าไม่ใช้ระเบิด ซี โฟ นะ ซี โฟ นะฮะ ไม่ใช่ระเบิด ซี โฟ นะฮะ เราคงตายนะฮะท่านผู้ชม เอาง่ายๆคือผมคิดว่านะฮะ อ่า ไอ ซอมบี้นะฮะ ต้นกำเนิดก็คือมนุษย์นะฮะ เอามนุษย์ไปวิจัยทดลองนะ แล้วมันก็แพร่พันธุ์กลายเป็นตัวเหี้ยอื่นๆนะ จะสังเกตก็คือมนุษย์จะเดินสองขาได้ใช่ไหมฮะ อ่า ไอ้ตัวนี้ก็จะสังเกตว่าซอมบี้หรือหมาอะไรเนี่ยจะเดินสองขาได้นะ หมานี่คงไม่ใช่มั้ง <laughs> นะฮะ เอา เอาหมามาทดลองด้วยประมาณนี้นะฮะ แต่คิดว่าซอมบี้นี่คือต้นตระกูลน่าจะเป็น อ่า มนุษย์นะฮะ เอามนุษย์มาทดลองแล้วก็มันก็กลายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็กลายเป็นตัวที่เห็นอะ ตัวเหี้ยต่างๆแม่งมีสปะมากเลยนะฮะท่านผู้ชม อ้าวแหละครับท่านผู้ชมอะ มันก็ได้แล้วฮะ อือหือ เทคโนโลยีล้ำสมัยนะ ในวัคซีนมีเดียมนะ ก็เป็นยา น่าจะเอามาผสมกันได้นะฮะ โอเค ก็ได้ยามาท่านผู้ชม รีบรีบออกเลยฮะ ผมใจไม่ค่อยดีฮะ โอ้โห มาเลย อื้อหือ มาแล้ว โอ้ย โอ้โอ้โห รีบออกเลยนะท่านผู้ชมฮะ ไม่ไหวฮะ ตอนนี้แม่งลำบากจริงนะท่านผู้ชมฮะ เอา โอ้โห ใครมาติดตั้ง ซี โฟ แถวนี้เนี่ยฮะ โอ้ย นี่คนร้ายหัวควยแน่ๆฮะท่านผู้ชมฮะ รีบออกไปฮะ สี่ สาม สอง หนึ่ง คนเล่นนี่ลุ้นจนตูดสั่นเลยเนี่ย อ่า ซี โฟ นะฮะท่านผู้ชม คัมมอน เร็วๆ เร็วๆ อื้อหือ ทุกอย่างพัง ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมฮะ คิดดูนะฮะ ระเบิดเท่า อ่า ขี้หมานะฮะ แต่ระเบิดทั้งโรงพยาบาลได้อะ คิดดูดินะฮะ ว่ามันอานุภาพและแรงขนาดไหนนะท่านผู้ชม เอาละท่านผู้ชมฮะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นเวลาสมควรแล้วฮะ ที่เราจะรักษาจิวนะครับ เรียบร้อยนะฮะ เราก็จะได้เล่นจิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีตายอีตาย นะอ่า อ่า จิวเสร็จแล้วฮะ โอ้โห หน้าแดงเชียวนะ อ่า ขาเป็นไรฮะ ขาทางเลยฮะ โอ้ ไม่ใช่นะ แหม ลามกด้วยนะจ๊ะ น้องสาว น่าจะเจอ อ่า เนมิซิสนะฮะ มันมาอีกแล้วฮะ โอ้ เสียงมาแต่ไกลเลยฮะท่านผู้ชม โอ้โห อย่าบอกว่าพังประตูมาเลย โอ้โห โหดมาก เออ โอ้ยได้ เอ็ม สี่ นะ โอ้ยดีว่ะดีมากเลยท่านผู้ชม แต่ข้อเสียของ เอ็ม สี่ คืออ่า เรียกไม่ถูกอ่ะมันคือมันจะใช้อะไรไม่ได้อ่ะท่านผู้ชม เออไม่ใช่ใช้อะไรไม่ได้มันจะอ่าเติมกระสุนไม่ได้นะฮะท่านผู้ชมฮะ มาเมื่อจุดๆนี้แล้วนะ Predator ก็มาต้อนรับกูเลยโอ้โห เอาละฮะ อืมอะไรกันเนี่ย มันน่าจะไม่มีตัวอื่นแล้วนะฮะท่านผู้ชมฮะ เราน่าจะสำรวจที่นี่ไปก่อนนะ มีตัวอะไรฆ่าได้ก็ฆ่าไปก่อนนะท่านผู้ชม ส่วนส่วนมากถ้าผมไม่เจอ Predator ผมน่าจะ ผมน่าจะเจออ่าตัวอ่า ตัวหนอนนะไม่งั้นก็อีกานะ มันว่าเป็นอะไรที่ลำบากค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะฮะท่านผู้ชม นี่ก็น่าจะเป็นสวนย่อมๆนะฮะสวนป่าละเมาะนะฮะ พาพาสาวๆมานี่เสร็จทุกลายนะ ป่าละเมาะเสร็จทุกลายนะฮะไม่เอากอเสม็ดนะฮะ เสม็ดมันไปยาก เอ้ยอืมอืมอืมเรียบร้อยนะท่านผู้ชมอ่ะโอ้ยดิ้นเลยดิ้นเลยไม่ต้องดิ้นนะปล่อยวางเนี่ย ปล่อยวางไว้ปล่อยวางโอ้โหมันกบชัดๆ เอากบมากลายพันธุ์เลยฮะแต่ผมว่าเป็นตัวตุ่นนะเพราะมันชอบอยู่ใต้ดิน มันน่าจะมีอะไรแปลกๆนะท่านผู้ชมณจุดๆนี้ อุ้ยหมามาเว้ยเฮ้ย อืม ตายละ หมา อะไรเนี่ยมีให้เก็บไหมฮะมีให้เก็บไหมโอ้โหนี่คือคนตายเลยนะน่าเสียดายอะโดนหมากัดตายนั่นเองอะ ปาร์คขี่ก็กุญแจอาสวนนะฮะ แล้วก็มีอะไรบางอย่างที่เขาอ๋อ เป็นพินัยกรรมนะฮะผม อ่าโอ้ยมีให้เดินต่อเลยฮะโอ้โหคิดไม่ถึงนะ จะใช้มุกเข็มขัดสั้นก็กลัวคนแคสจะตากลม นะฮะ ตากลมมาบ่อยนะท่านผู้ชมฮะ หนาวเกินไปก็ไม่ดีถ้าคุณเจอซอมบี้เอาง่ายๆนะฮะถ้าผมขอถามนิดหนึ่งนะถ้าคุณเจอซอมบี้แบบประชันหน้า คุณจะหนีหรือว่าจะสู้ฮะ ถ้าผมจะให้เดาผมว่าคุณต้องหนีแน่ๆฮะแล้วคุณจะหนียังไงฮะวิ่งหนีเลยฮะหรือว่ายังไง หรือว่าเล่นซ่อนแอบกับมันฮะถุยเถอะ หรือวิ่งไล่จับฮะแบบว่าเราวิ่งขึ้นตึกเนี่ยแล้วก็ไปหาทางลงตึกเนี่ยฮะให้มันหลงอ่ะเออนะมันความคิดที่ดีเหมือนกันนะฮะแต่ถ้าเข้าในตึกแล้วเจอซอมบี้เหมือนกันนี่ทำไง ก็ ซวย <laughs> ไม่มีอย่างอื่นนะซวยนะ ก็สตาร์ทเลยครับ ได้แน่นอนนะ เห็นไหมฮะท่านผู้ชมฮะ ง่ายนิดเดียว อันนี้ก็ต้องลงไปนะ มันเป็นท่อระบายน้ำนะฮะท่านผู้ชม โห รีบขึ้นก่อนเลย ตกใจ อุ้ยหนอนอี ขึ้นแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมครับ ไม่ไหวอะ โอ้โห ซอมบี้โผล่ขึ้นมาจากศพ อ้อไอเกมนี้ มันช่างลุ้นระทึกจริงๆเลย คงไม่มีซอกน้ำโป๊น้ำโป๊นะฮะ ถ้าเจอซอมบี้คงไม่มีอารมณ์นะฮะ อย่างนั้นเลยนะครับผมท่านผู้ชม มันเป็น อ่า เขาเรียกว่าไงอะ ท่อแป๊บนะฮะ ท่อแป๊บ เอาไว้ฟาดหัวคนนะฮะ ถุยเด็กช่างใช้บ่อยฮะ ใช่ไหมฮะ เด็กช่างใช้บ่อยใช่ไหมฮะ อ่า นะฮะ ตอนแรกก็ต้องจุดไฟก่อน เออ จุดไฟ <laughs> จุดไฟนะ จุดไฟ เฮ้ย เอาละฮะ มันก็จะเห็นช่องโหว่ใช่ปะ โอเค น่าจะเป็นช่องโหว่อะไรสักอย่างเนี่ย อ่า ไลเตอร์ก็ไม่ประโยชน์แล้วนะฮะ หมดประโยชน์แล้วนะฮะ ตั้งแต่เก็บตั้งแต่ตั้งครั้งแรกเลยฮะ ที่เราเล่นเลย ตอนนี้ก็หมดประโยชน์แล้ว โอ้โห เยี่ยม โอ้โห นี่คือการรอดนะฮะ อื้อหือ อุ๊ย อะไรอะ เอกสารนะ เก็บไว้ก่อนนะ เอกสาร อุ้ย กุญแจ กุญแจประตูฮะ พาร์คคีย์แน่นอนนะ ท่านผู้ชมฮะ อุ้ย ได้แล้ว อุ้ย ดีใจมากเลย เราจะผ่านพาร์คคีย์แล้วเว้ย นะฮะ ท่านผู้ชมฮะ อันนี้ก็อะไรวะ เอกสารเหมือนกันนะ เป็นแฟลตฟอร์ม เหมือนกับเอกสารลาตายนะฮะ โห แม่งนอน เอ่อ น่าจะไม่มีอะไรมากนะ เดี๋ยวดูแถวๆนี้ก่อนนะฮะ เผื่อมีอะไรแบบพิเศษนะครับ ได้เก็บ นี่เป็นกระสุนจีเลนเชอร์นะฮะ ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่หรอก เก็บไว้ก่อนนะฮะ ตอนนี้ โอเค น่าจะไม่มีอะไรมาก กดแล้วฮะ มันก็จะมีคำเตือนมาว่า อ่า อะไรสักอย่างนะ ว่าเป็น อ่า แผ่นดินไหวนะฮะ จะมีอะไรมาแล้วนะฮะ ท่านผู้ชม